เฮ้ยสวัสดีครับทุกท่าน วันนี้นะครับ เราจะมา cast เกม Madoka อีอีอี Madoka นะครับ Griefsyndrome อะไรสักอย่างอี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 นะครับเป็นเกมที่ผมได้มาจากเพื่อนนะฮะเพื่อนเขาเอามาให้นะฮะเป็นเกม ที่ชื่อว่า ไม่รู้อ่านไม่ออกไว้ช่างแม่งมันนั่นแหละเป็นเกม Madoka Magika อะไรเองช่างแม่งมันนะครับ เราจะมาดูสาวน้อยเวทมนต์ต่อสู้กับเหล่าแม่มดที่โหดร้ายแห่งอนาคตและมันยิ่งใหญ่มากแล้วก็ยิ่งที่สุดเลย เพราะงั้นเราจะเริ่ม start the game กด X <gasps> นั่นสิเราจะอยากเก็บเอาไว้นะครับ เชื่อเราจะเลือกใครดีเราจะเลือกใครดีเลือกสาวน้อยเวทคนไหนดีผมจะไม่เล่น Madoka ผมจะไม่เล่นอู้นั่นโฮมุโฮมุเราจะไม่เล่นโฮมุโฮมุผมจะเล่นเป็นเซยากะ เพราะเธอคือจอมเวทที่ใช้ดาบแล้วมันก็จะได้ดูดีโอ้นั่นคิวเบโอ้นั่นคิวเบหน้าโง่แก เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง ฉันจะดู anime จบแล้วแต่เรื่องเนี้ย ฉันขอเถอะว่านายอย่าเข้ามาป้วนเปี้ยนให้ฉันนี่เหม็นหน้าแก โอเคแล้วก็จะโหลดไป มาแล้วไซยากะถือดาบวิ่งมาอย่างมาเท่โดนหนึ่งทีอ๋อนั่นแกเจ้าเชื่อ ฉันจะสับพวกแกเป็นชิ้นๆคือพลังแห่งสาวน้อยเวทมนต์จอมเวทที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกฉันคือไซยากะ จ้าจ้า สาใจจริงๆเกมนี้มัน ใช้ความคิดมากเป็นเกมที่ใช้ความคิดที่สุดในโลกแล้วดูสิพวกแกมันน่าโง่แกคิดว่าจะสู้กับจอมเวทได้ไงเหรอไม่มีทาง ภารกิจของฉันก็คือ สับทุกอย่างที่ขวางหน้าไซยากะเก่งที่สุด คอมโบนี่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกโอ้นั่น ฉันไม่ไฟกับแกหรอกเจ้าหน้าโง่ ฉันจะสับพวกแกเป็นชิ้นๆมันเยี่ยมไปเลย อย่าให้โซเจมของฉันหมดเพราะว่ามันจะทำให้ฉันตายพวกแกขึ้นมาสิขึ้นมา จี้ไม่ถึงแล้วไม่ทันแล้วเฮ้ย สับสับสับ สะใจจริงๆเลย เชื่อทุกคนจงตายซะ อย่าคิดมาต่อกรกับสาวน้อยจอมเวทเพราะฉันคือ เอ้ยแตก เอ้ย เอ้ย frame rate ตกเหรอคิดว่าจะทำอะไรฉันได้เหรอไอ้พวกหน้าโง่ทั้งหลายฉันคืออ๋อไม่แกทำให้ฉันเจ็บเจ้าบ้าเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตายซะเถอะพวกแก ตายตายตายขึ้นไปเชื่อ เดี๋ยวดิอย่าเพิ่งไอ้สับขอสับทีนึงมันเป็นเรื่องที่สะใจมาก เอ้ยสะใจจริงๆเลยจากตัวใหญ่แกคิดว่าแกตัวใหญ่แล้วทำอะไรฉันได้เหรอฉันคือจอมเวทที่ยิ่งใหญ่ฉันคือสาวน้อยจอมเวทมาลงไม่ใช่ ชื่อไซยากะสิไซยากะมิกกี้เอ้ย ดูสันนำแบบ God damn it จริง แกคิดว่าทำอะไรฉันได้เหรอฮะ เฮ้ย เอ้ย สับให้เป็นชิ้นๆเลย เจ้าตัวหน้าโง่เจ้าตัวโง่แห่งความจริงพวกแกต้องตายทุกคนเพราะฉันคือไซยากะ ไปละ วิ่งไปข้างหน้า เราจะเล่นเกมบ้านให้จบภายในรอบเดียวเลย <laughs> Part เดียวจบเลยมันเรื่องที่เยี่ยมที่สุดไปเพื่อนวิ่ง ไซยากะจัง โอเคดูนั่นสิดูนั่นสิดูนั่นสิเจ้าแกเจ้าเป็ดน้อยเจ้าเป็ดน้อยเจ้าเป็ดน้อย ขอสับ ฉันจะไม่ให้พวกแกแตะต้องตัวฉันเพราะว่าฉันคือเอ้ย โอ้มันเยี่ยมไปเลย เอ้ยขอเสียบสักทีหนึ่ง ให้แกรู้สึกเจ็บปวดเล่นความรู้สึกที่ดีโอ้มันสิพวกแกตกลงมาจากฟากฟ้ามันก็ไม่ช่วยให้แก นายทำคอมโบได้ดีขึ้นหรอก เอ้ย สับไปที่ชิ้นนั่นชื่อ สับไปขาดเลยชับชับชับสับไปขาดเลยชับชับอี เอ้ยตายไม่โดนไม่โดนไม่โดนคิดว่าฉันนั่งโง่เหรอฮะ แกคิดว่าแกบินได้แล้วเก่งเหรอฮะคำตอบคือไม่เลย ช่างแม่งแล้วฉันจะไม่ฆ่าแก เออดีมาก ศูนย์ อ่านว่าอะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออก ไปเลยไปเลยสาวน้อยเจ้าแม่ของเราไซยากะมิกิมิกิไซยากะไซยากะจังวิ่งไปเลยฉันจะให้เธอวิ่งไป เธอไม่ได้โง่เหมือนกับ แต่ไม่ได้เธอไม่ได้โง่เหมือนกับบ๊อบบี้ที่ลิมโบและที่นี่ก็ไม่ใช่ลิมโบแลนด์ ที่นี่คือ อะไรนะมันเรียกว่าอะไรนะไม่รู้สิ แกเป็นไก่เจ้าไก่บ้าเจ้า ตัวหัวกะโหลก จะให้พวกแกตายตายทุกคนต้องเสียใจที่ทำให้ฉันกอด เพราะนายจะทำให้ฉันเจ็บปวดแต่คนนั้นจะต้องตาย <laughs> เจ็บจริงๆเลยดูนั่นสิ นายมีดีกันแค่นี้ใช่ไหมโอ้ยมันเจ็บโอ้ยมันเจ็บมันเจ็บนายรู้ว่ามันเจ็บมากพวกแกทำให้ฉันเจ็บมากเลย แกเป็นแค่ไก่นะเอาไม่ น้อยแก บินได้เหมือนกันไฟ มันเรื่องมันงี่เง่าจริงที่ฉันให้นายมาป้วนเปี้ยนในชีวิตของฉันพวกแกทุกคนต้องตาย ดีมาก ไปสิเพื่อนต้องไป ไอ้ โอ้ย ตายซะเถอะ ตายซะเถอะพวกแกเจ้าพวกปีศาจหน้าโง่แกเป็นแค่ ลูกกระจอกของแม่มด แล้วแกทำให้ฉันเจ็บเหรอ เฮ้ยเจ้าบ้าเจ้าบ้าเจ้าบ้าที่สุดเจ้าบ้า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 นี่ไป อย่าให้ผมต้องพูดด้วยการกัดฟัน เสียบขึ้น เสียบขึ้น สับ และนี่ก็เป็นจุดจบของเหล่าแม่มดที่น่าสงสารนะครับ และมิกิไซยากะก็วิ่งไป มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากเลยล่ะโอเค โอ้ดูนั่นสินั่นรูปนั้นสวยมาก มันช้าเกินไปเพื่อนขอโทษที เสียบขึ้นไอ้ทะลุ ขอทางไป ขอทางหน่อยขอฉันต้องรีบไป เราต้องรีบไปป่าแม่มดฉันต้องรีบไปป่าแม่มดเธอจะมาขวางทางฉันเจ้าพวกหน้าโง่ โอ้ยมันเจ็บมากเลยมันเจ็บมากมันเจ็บมันเจ็บนะไฟ มันเจ็บมากเราถือว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติสตรีมันเป็นการไม่ให้เกียรติกันได้ฉันจะฆ่าพวกแกทุกคนพวกแกทุกคนจะต้องตายพวกคนจะต้องตายฉันต้องเสียใจที่ทำให้ฉันรู้สึกเครียด และเจ็บปวด มันน่าโง่ที่สุดแกต้องปีศาจร้อยน่าเกลียด มันเยี่ยมจริงๆเลย <laughs> คอมโบของเราเป็นอันที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกนี้แล้ว หลบไปอย่ามาขวางทางมันทำให้ฉันรู้สึกเครียดหลบไป หลบไปโอ้ไม่ อย่ามาขวางทางมันเป็นเรื่องที่งี่เง่ามากนะจะขวางทางของฉัน หลบไปหมดหลบไป หลบไปให้หมดเลยหลบไปหลบไปอย่ามาขวางทางโอ้ยมันเจ็บมันเจ็บมันไป มันเจ็บนะบอกไว้ก่อน ไอ้เจ้าพวกหนวดหนวดแลนแกมีหนวดไว้ทำไม รู้จักเอาหนวดนั้นมาใช้บ้างสิแต่รู้สึกว่ามันง่ายมากเลยไม่ไงให้มีการไม่ได้ใช้หนวดอะไรอย่างนั้นนะฮะไม่ คำตอบคือไม่นายควรจะต้อง โอ้ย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 อย่ามาทำให้ฉันรู้สึกเครียดมากกว่านี้เจ้าพวกปีศาจหน้าโง่เจ้าพวกเอเลี่ยนความจริงพวกแกจะต้องตาย คิดว่าฉันงี่เง่าไงฮะมันเป็นที่งี่เง่ามากท่านจะให้ฉันต้องมาโอ้ยเจ็บนะวะ กลับมานี่เลยแก ยินซาดา ยูซาดาก็ชเบช โอ้มันเยี่ยมที่สุดในสุดแล้วก็ผ่านมาได้แล้วมันเยี่ยมจริงๆเลยทุกคนดูนั่นสิ ซายากะจังของเราวิ่งไปได้แล้วไปสิเธอเธอจะอยู่เฉยๆทำไมรีบไปสิดีมาก <laughs> โอ้ยบอส เฮ้หวัดดีเจ้าแม่มด เจ้าเกอร์มันชื่ออะไรวะเกอร์กูอ่านไม่ออกเว้ย เชี่ยเชี่ยนะชลาชลาชลาปะปะปะดู ยับยับปะดู ฉันจะฆ่าพวกแกฉันถึงแกจะเป็นแม่มดที่น่าเกลียดแต่แกก็ต้องมีศักดิ์ศรีอยู่เพราะงั้นแกอย่าใช้เล่นสกปรกละไฟ โอ้ไม่ไม่ไม่แกคิดจะทำอะไรแกคิดทำอะไรฉัน ไม่ฉันจะหลบไปก่อน อุ๊ปส์นั่นเจ็บมากนายรู้ไหมว่าทำอย่างนั้นมันเจ็บแกรู้ไหมว่าทำอย่างนั้นมันเจ็บถึงแกจะเป็นแม่มดถึงแกก็จะรู้ว่ามันทำให้ฉันเจ็บแล้วก็มันเป็นเรื่องที่โอ๊ยเจ็บโว้ย รู้ไหมว่าฉันเจ็บแกเคยเข้าใจความรู้สึกของสาวน้อยจอมเวทบ้างไหมว่ามันเจ็บแค่ไหน ฮะ ฉันไม่ยอมให้แกโดดทับฉันหรอกแกทางโดดฉันได้หรอกฮ่า <laughs> น่าโง่จริงๆเลยแก มันจะทำฉันง่ายฮะ ดูสบายไปดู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 ฮ่าฮ่า เฮ้ย มันช่าง เราจะใช้แดชในการฆ่าทุกคน เฮ้ยมาทางนี้ ไปเร็วสับมัน ทำคอมโบเขาไว้แต่ต้องทำคอมโบเขาไว้เธอโอ้ไม่ใช่สิต้องเป็นเธอไม่ใช่นายผมเข้าใจผิดแล้วนี่ไม่ใช่บ๊อบบี้เธอบ๊อบบี้ไม่ทำเป็นสาววายจอมเวทได้หรอก ฮ่าฮ่าสะเทือนไหมล่ะสะเทือนไหมล่ะเจ็บไหมล่ะเข้าใจความรู้สึกของฉันหรือยัง อยากเก็บเอาไว้จะไม่ลืม สิ่งที่มีให้กันมา ส่งมาส่งไอ้เจ้าส่งมาเถอะอะไรก็ช่างเอามาให้ฉันให้หมด ติ้งติดิ้งติ้งติ้งเยี่ยมไปเลย ติ๊ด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 6 นาทีฮ่าฮ่าฉันทำเวลาที่เยี่ยมจริงๆ โอเค เอานั่นสินั่นชาลอตถ้าเป็นชาลอตแล้วก็ เราก็จะเล่นไซยากะเหมือนเดิม <laughs> ถึงจะเป็นชาลอตก็เถอะแต่ฉันก็จะเล่นไซยากะนั่นคิวเบ loading แกจะเข้ามาทำไมแกไม่มีค่าพอที่จะเห็นหน้าแกหรอกเจ้าคิวเบ เดี๋ยวเข้าสิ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  ฉันต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะใช้ในการเล่นเกมบ้านี้ได้แต่จะโหลดช้าไปไหมเนี่ย หรือว่าวันนี้ผมต้องมีงานต้องไปทำการงานต้องไปทำอีกเยอะแยะ นะครับระหว่างที่เรารอหน้าจอ loading นะครับโอ้มาแล้ว ฮ่าฮ่าถึงเวลาแล้ว เจ้าหนู แกคิดจะทำอะไรฉันได้งั้นเหรอคำตอบคือไม่ เอาเราพลาดกันซะขอโทษที โอ้ยนั่นเจ็บมาก แกมันน่าโง่ที่สุด ถึงแกจะเป็นหนูที่มีความอุ้ยนั่นดูนั่นห้องนั่นสิ มาเลยเพื่อน เสียบพุทธ ฮ่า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 ดูคอมโบนี่สิสวยงามจริงๆเลย ส่วนก็เป็นนิกิไซยากะของเราไปเลยเพื่อนไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปสิ เข้าไปสิ โอ้นั่นสิ ดินแดนนี้เป็นดินแดนแห่งขนมหวาน นี่แกจะมาต่อฉันไปถึงไหนมันไม่ตลกแล้วถ้าแกตกด่าโง่เฮ้ยฉันฆ่าแก มันจะมีอะไรนะเข้าไปสิ ลงไปเยียบ ฮ่าทุกอย่างเงียบร้อยไปแล้ว ผมอ่านไม่ออกมันอ่านว่าอะไรแต่ก็คิดว่ามันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะเราจะบอกทำไมเนี่ยโอ้นั่นขวดยา นี่ฉันจะปล่อยแกไปก่อนเพราะว่าแกอาจจะมีความหมายกับชีวิตแกจะทำอะไรฉันนะ โอ๊ยนั่นเจ็บมันเจ็บมากเจ็บ คิดว่างั้นอย่าละฉันเร็วกว่าแก เสียบ ไปแล้ว เอาเฮ้ยนั่น <laughs> เราวิ่งสวนทางกัน มาเพื่อน เกมนี้สนุกมากตรงที่เราต้องกดปุ่มรัวๆสนุกตรงที่เรากดปุ่ม X กับ Z สนุกจริงๆเลยฮ่าฮ่า ไปเพื่อน เข้าไปเลยสาวน้อยของเรา คุณเธอวิ่งไปแล้ววิ่งไปสิวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย ฉันจะรอแกอยู่ตรงนี้เข้ามาเลยเพื่อน มาเลย มาเลยมีแค่นี้หรือไงฮะ มีกันแค่นี้หรือไง แกต้องมีโตตนกันแค่นี้ก็มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตฉันน่ารักหรอกเพราะแกต้องตายเข้าใจไหม โอเค โอ้นั่นสิ อ๋อแม่เจ้าหนูบ้า แกคิดว่าแกตัวใหญ่แกจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอฮะคำตอบก็คือไม่แกไม่มีประโยชน์อะไรกับชีวิตฉันหรอก เฮ้ยฉันจะฆ่าแกความหมายของชีวิตมันนายเคยเรียนรู้ความหมายของชีวิตมั้งไหมคำตอบคือไม่พวกแกจะต้องตาย จะใช้ชีวิตในรังหนูที่โสมมนี้กับชาลอตถึงชาลอตจะดูน่ารักยังไงก็ตามแต่พวกแกก็เป็นแค่หนูแกไม่คู่ควรกับเธอหรอกฉันจะจัดการพวกแกด้วยกันสับไปชิ้นๆพวกแกไม่ใช่เหมือนในเรื่อง ในหนังของวอลต์ดิสนีย์พิกซ่าเลยก็ตามไม่น่ารักเลยแกมันดูน่าเกลียดเหมือนพยาบาล แต่มันเป็นหนูผสมขนมมันดูน่าเกลียดมากนายรู้ตัวมั่งไหม แต่กลับมานี่เลยจะวิ่งหนีไปไหนแกกลัวฉันหรือไงฮะแกคิดว่า วิ่งไปวิ่งมามันทำให้ฉันน่ารำคาญมากเลยนะวะ สยากะเสียบมันเลยเยี่ยมมาก ขอบคุณจริงๆเลย ผมอยู่บนพุดดิ้ง ฮ่าฮ่าฮ่า ไปเลยทางนี้ฉันรู้ต้องมาทางนี้ ตายพวกแกต้องตายตายตาย สับเป็นชิ้นๆเลยให้ขาดได้ชับชับชับ ฉันจะฆ่าแกฉันจะฆ่าแกฉันจะฆ่าแกดีมาก ฮ่าเซียกะจ๋าเธอทำได้ดีมากเลยล่ะเรารีบเข้าไปสู้เพื่อปลดปล่อยชาลอต เตอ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 อีกแล้วไอ้พวกเจ้าหนูบ้า ฉันละเกลียดแกจริงๆ เอาละจังหวะนี้แหละ ไปไปไป โอ้ยแกอีกแล้ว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 เหรอ แกมันหน้าโง่ อย่าวิ่งหนีสิ รู้ว่ามันอินเทนแค่ไหนในการฆ่าแกสักครั้งหนึ่งมันเป็นเรื่องที่โง่เง่ามากที่นายจะ ขัดขวางความสุขของ ความเป็นสาวน้อยเวทมนต์ ปิดฉากกันแค่นี้แหละ ไปเพื่อน นี่เป็นห้องสุดท้ายแล้วยังอีกแล้วยังมีห้องหนึ่งไงจะบ้าเลยไง เอาไม่ผมพูดผิด พวกแกต้องตาย เฮ้ยกระโดดเสียบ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  มันยอดเยี่ยมที่สุด ต้องไม่มีใครตายทุกคนต้องปลอดภัย จะได้ happy ending พวกแกทุกคนจะไม่เจ้าหนูบ้าเจ้าหน้าโง่ฉันจะฆ่าแกดีมากถึงเวลาไปแล้ว เปิดประตู เปิดสิดีมาก เตอเตอเตอ โอ้ยไม่ ฉันเกลียดแกฉันเกลียดแกที่สุดเจ้าหนูบ้า เจ้าหนูตัวใหญ่ สับแกเป็นชิ้นๆแกไม่มีคุณค่าของชีวิตมันไม่มีอะไรมากหรอกถ้าแกไม่ยอมตายจะฆ่าแก จะสับแกเป็นชิ้นๆ ตายแล้วทีสิดีมาก จบว่ากันตรงนี้แหละเพื่อน แกคิดต่อกับสาวน้อยจอมเวทไซยากะยังเร็วไป5 ปีเพราะว่าเธอเลเวล8แล้วแต่แกยังเป็นเลเวลแค่50เอ้ยไม่ใช่ ถึงจะฆ่าสาวน้อยจอมเวทไปเธอก็ไม่ตายฮ่า ฮ่าลาก่อนเจ้าหน้าโง่ แกจะต่อกรกับไซยากะยังเร็วไป5 ปีจำไว้ ไม่หมดอีกเหรอเมื่อไหร่จะหมดเนี่ย พวกแกรีบตายสักทีจะได้ไหม ฉันจะได้หมดทุกข์หมดโศกไอ้เรื่องบ้าๆบอๆพวกนี้ ฉันจะได้กลับบ้านไปกินขนมปังปิ้งอร่อยเหาะ อ้อยอ้อยอ้อย อ้อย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  เราจะรีบไปสู่วอลพริกิสหน่อย มันยอดไปเยี่ยมจริงๆเลยคอมโบเมื่อกี้สวยงามมากตบมือ โอเคปะเราจะไปกันต่อ จะมุ่งสู่ดินแดนในสุดก็ถึงจุดนี้สักที สับไปเลย โอ้ย เจ็บนะว้ยเจ้าพวกบ้า ผมไม่รู้จะพูดอะไรดีตอนนี้คือผมกำลัง intense มากกับการเล่นเกมบ้านี่ ฮ่า สับไปเลยชับๆเยี่ยมมากเลยเธอ เอาละทีนี้เราก็จะสามารถปกป้อง Madoka และไปสู้กับชาลอตได้ ไปเพื่อน โดดเข้าไปบนระดับนั่น ที่นี่มันใช่โอ้ยเจ็บ ซาดาเอาแม่งอะไรเนี่ย แกเจ้าหนูบ้าแกทำให้ฉันรู้สึกเจ็บ จำไว้ เซกาเป็นคนอารมณ์โมโหร้ายมาก ตายตาย ตายสิตายตายตาย เสียบไม่โดน ไม่โดนได้ยังไงไม่โดนยังไง ไม่โดนได้ยังไงเนี่ย ฮ่าแรงไหมล่ะโดนอย่างเงี้ยเจ็บไหม ไม่รอให้แกมาจัดงานวันเกิดฉันหรอกฉันจะฆ่าพวกแกแล้วปิดจบฉากตรงนี้เลย ไปเลยเพื่อน ลาก่อนสวรรค์ลำไร ฮ่าฮ่าสะใจจริงๆเลย เอาละณจุดนี้ ไม่โดนหรอกไฟเจ้าหน้าโง่ฮ่าไม่โดนไฟไม่โดน คิดว่าต่อกรกับใครอยู่เธอคือไซยากะนะไฟ เอาละ ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ พบกับ เฮ้ย ดูนั่นสิ โอ้แม่ ชาลอตชาลอตน่ารักที่สุดในโลกเลยล่ะชาลอตสวัสดีครับชาลอตสวัสดีครับชาลอตชาลอตชาลอตตาย ตายชาลอตแกเจ้าตุ๊กตาหน้าโง่ตาย ตายชาลอตตาย เจ้าชาลอตหน้าโง่ เจ้าหนูบ้าแกทำให้ฉันเสียเวลามากเกินไปแล้วฉันจะฆ่าแก อย่ามาขวางไฟ นี่เป็นการต่อสู้ระหว่างฉันกับชาลอตพวกแกจะมาขวางดูโง่ทำไม ฉันจะแตกตีฉันจะตีชาลอตให้ hole in one เลย ไปเพื่อน hole in one แล้วไม่ใช่ home run สิ โอ้มาสิ โอ้เย็ดเคแม่มาแล้วโอ้แม่มาแล้ว สวัสดีชาลอตเธอเป็นสาวน้อยจอมเวทมาก่อนเธอเคยเป็นสาวจอมเวทมาก่อนตามเนื้อเรื่องแล้วเธอจะต้องเป็นสาวน้อยจอมเวทที่น่ารักคนหนึ่งแต่ทำไมเธอต้องกลายเป็นสาวน้อยจอมเวทที่บ้าขนมแล้วกลายเป็นแม่มดเธอมันโลภอยากจะกินอะไรก็ไม่รู้อยู่ง่างวยสุด ทำตัวฉกเป็นงูไม่ได้ไม่โดนหรอกชาลอตเธอ โอ้ไม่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  โอเคมันเยี่ยมไปเลยเธอมันเยี่ยมไปเลยเธอมันเยี่ยมไปเลย ไม่ โอ้ยไม่โอ้มันเจ็บมากโอ้มันเจ็บมากโอ้มันเจ็บมาก ชาลอตจ๋ามันเจ็บมาก อย่าทำอะไรงี่เง่าอย่างนั้นเธอจะทำอะไรฉันนะ มันเป็นเรื่องที่งี่เง่ามากเธอเป็นสาวน้อยจอมเวทที่บ้าขนมกินแต่ขนมหวานจนอ้วนแล้วกลายเป็นตัวอืดบืดอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่งี่เง่ามากแต่เธอกลายเป็นสาวน้อยจอมเวทที่น่ารักแต่เธอก็ไม่ต้องกลายเป็นเจ้าแม่มดหน้าโง่ที่ตัวยาวเหมือนงูและตัวอ้วนหน้าตาเหมือนตัวตลกชีสเค้กก็ไม่ได้กินเจ้าหน้าโง่ เธอเป็นแค่ชาลอตแท้ๆอย่ามาต่อกรกับไซยากะมิกิที่เก่งมากในเรื่องของการฟันดาบฮ่าฮ่าแกทำใช่ไม่ทันหรอก อยู่ไหน โอ้ไม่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 อุ้ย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 ขอโทษฉันทำให้เธอโกรธเหรอแต่แค่ล้อเรื่องน้ำหนักของเธอเป็นเรื่องที่ง่ายไม่ได้จริงๆแต่ว่าเธอทำให้ฉันเธอโกรธฉันก็โกรธเธอเหมือนกันจะไม่ให้อภัยเธอที่เธอบังอาจแย่งขนมปังของฉันเมื่อเช้าฉันจะฆ่าแกเจ้าชาลอต คนเราเนี่ยอ๋อแม่เจ็บ มันเจ็บไว้ นี่จะเป็นแค่ชาลอตแท้ๆ เฮ้ย ลาก่อน มันจบกันตรงนี้ละ อู้ โอ้ ตัวนี้ก่อนเราต้องแดชหลบกระสุน นี่ไม่ใช่เกมดันมาคุโอ้ไม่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  โอเค ดูนั่นสิ รู้สึกกัดลิ้นตัวเองแล้วเจ็บไหม ตายซะเถอะ มันเยี่ยมที่สุด กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้มันเยี่ยมไปเลยดูนั่นสิครับทุกคนเรากลับมาสู่ความเป็นจริงแล้ว ฮ่า <coughs> ไฮ โอเค เราควรจะพักไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะฮะ โอเคไว้เจอกันใหม่ part ถัดไปกับการ cast เกม Madoka นะครับเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากที่เรามาเล่นเกมอะไรแนวนี้มั่งผมรู้สึกปวดแขนมากเลย โอเคผมจะพักไว้ก่อนไว้เจอกันใหม่ part ถัดไปกับการ cast เกม Madoka Magika นะครับสวัสดีวันนี้สวัสดีครับ